มันเย็นนะน้ำอ่ะ เวลาจับมันเย็น
สวนสนาม เลี้ยวขวา หน้า เดิน
นางสิริเลิศพิพัฒนกุล กองที่ สิบเอ็ด โรงเรียนเพชรถนอม สำนักงานเขตลาดพร้าว ผู้ในการลูกเสือโรงเรียนนางกัญจรัตน์สัทธาธรรมกุล ผู้กำกับนายชยพลจักสุวงศ์
ถูกต้อง